เข้าจีนครั้งนี้นะคะ จะต้องกรอก Health Declaration Form ค่ะ วันนี้มาดูกันนะคะว่ากรอกยังไงค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องจำอันนี้ไว้นะคะ อันนี้สำคัญมากค่ะ เรากด save ไว้เลย screenshot ไว้เลยนะคะ กดค้างไว้นะคะ ถ้าสำหรับคนที่มีลิงก์ใน WeChat นะคะ แล้วพอเราไปแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้เลย กด Health Declaration นะคะ ซึ่งเราก็แบบกดโอเคเนาะ แล้วเราก็กรอกเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าเราแบบ อันนี้คือไม่ ถ้าเราออกจากประเทศไทยก็คือไม่นะคะ Entry ก็คือเข้าไปนะคะ แล้วก็กรอกชื่อ female หรือว่า male อันนี้ก็เลือกเลยนะคะ ว่าเราแบบเป็นเพศอะไร วันเกิด nationality ถ้าเป็นนักเรียนนะคะ ก็เลือกว่าเป็นนักเรียนได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นผู้ปกครองเนี่ยก็คือเลือกอาชีพเราได้เลย ID document ID number นะคะ ปกติก็จะเลือก passport แล้วก็ใส่หมายเลข passport เข้าไปค่ะ ในนี้นะคะก็คือเขียนว่าเราเนี่ยนั่งรถไฟ เอ้ยนั่งรถ ไม่ใช่รถไฟสิ เครื่องบินนะคะ จากจีนฮ่องกงมาเก๊าไต้หวันหรือเปล่านะคะ ถ้าเราจากไทยก็คือบอกว่า no นะคะ แล้วก็ overseas นะคะ แล้วก็เขียนเบอร์โทรไว้ อันนี้เนี่ยสำคัญมากก็คือว่าเราต้องเตรียมตัวแบบ ชื่ออาจารย์ เบอร์โทรอาจารย์ หรือว่าเพื่อนที่อยู่ในประเทศจีนนะคะ address ก็คืออาจจะเขียนชื่อมหาลัยเลยก็ได้ค่ะ อันนี้ก็ใส่ country ที่เราเคยไปประเทศที่เราเคยไปมาก่อนนะคะ ในนี้นะคะก็จะเขียนว่าแบบ no เนาะ เออ ไม่ได้มี symptom อะไรนะ ถ้าเรามีก็ติ๊ก yes แต่พี่ไม่เคยติ๊ก yes เลยนะคะ แล้วก็บอกว่า negative นะคะ แล้วก็ confirm นะคะ แล้วก็ declare แล้วก็ไปได้เลยค่ะ อันนี้เราจะทำที่สนามบินก็ได้นะคะ หรือจะไปทำแบบที่ประเทศจีนเลยก็ได้ แต่พี่แนะนำว่าทำที่ประเทศไทยไว้ให้เสร็จเลย แล้วพอเราไปถึงที่นู่นแล้ว เราจะได้แบบผ่านไปได้ฉลุยได้เลยนะคะ แล้วก็ต้องเก็บ screenshot QR code ไว้นะคะ เพราะมันจะต้องใช้ตอนที่เราเข้าไปค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้อย่าลืมกดไลค์ แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย